นี่ค่ะ เจออีก 3 กระป๋อง ชีวิตนี้ยังมีหวังค่ะ วันนี้ที่นี่ก็มีงานค่ะ แล้วก็มีรถเก่าๆ โอ้โห มีเยอะแยะเลยค่ะ แต่ละคัน Mercedes-Benz BMW สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ละคันก็มีอายุเท่ากับวารุตาเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ เป้าหมายของเรา 2 ขวด เมื่อกี้ไปดูรถมาค่ะ เก่าแก่กันจริงๆ เลยค่ะ ตอนนี้ก็มาเก็บขวดกันเลยค่ะ 2 ขวดนี้ก็ 6 บาท ไปกันเลยค่ะ ไปต่อเลย การเก็บขวดของวรุตา วรุตาก็จะเก็บอยู่มุมเดิมๆ นี้ละค่ะ แต่ว่าการได้ปริมาณการได้การเก็บได้ก็จะต่างกันค่ะ นู่น 1 ขวดที่อยู่ตรงหน้าค่ะ เดี๋ยวเก็บเลยค่ะ นี่คือ 8 เซนต์ค่ะ เก็บเลย นี่คือ 8 บาทนะคะ วรุตาได้ 8 บาทค่ะ ถ้าเป็นขวดเบียร์ก็ 3 บาทเท่านั้นเองค่ะ ไปกันเลย บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศแบบเดิมๆ วรุตาก็เก็บอยู่ข้างบ้านนี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปเก็บที่ไหน เดี๋ยวลุยกันค่ะ ลุยกันต่อว่าวันนี้วรุตาจะได้สักกี่ขวด นู้นค่ะ อีก 1 ขวดอยู่มุมนี้ โอ้ย แฟนกำลังเก็บนู่น หลายขวดทีเดียวเลยค่ะ นี่เดี๋ยววรุตามามุมนี้ค่ะ ขวดเบียร์แบบนี้นะคะ 3 บาทเท่านั้นเองค่ะ 3 บาทค่ะ ไปกันต่อลุยกันต่อเลยค่ะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ลุ้นๆ เชียร์ๆ กันไปด้วยกันนะคะ เจออีก 1 กระป๋องค่ะ นี่ เจอ 2 ขวดค่ะ โคคาโคล่า อุ๊ย นี่ 2 ขวดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปส่งในห้างเลยค่ะ ได้มา 1 ยูโร 6 เซนต์ค่ะ เพราะว่าเอามาส่งก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บต่อค่ะ นี่ได้มาแล้วค่ะ 1 ยูโร 10 เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะคะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มมืดครึ้มลงไปอีกแล้วค่ะ วรุตาก็ต้องรีบอีกแล้วค่ะ รีบ รีบไปเก็บนะคะ เพราะว่าถ้ามืดแล้วจะมองไม่เห็นขวดค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะไปดูมุมโน้นหน่อยค่ะ มุมที่คนเขานั่งดื่มกันไปกันเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศเงียบเหงามากๆเลยค่ะ ริมแม่น้ำวรุตาเดินมาตั้งนานยังไม่เจอสักขวดเลยค่ะ แต่ยังไม่หมดกำลังใจตราบเท่าที่ยังมีแสงยังมีแรงเดินต่อค่ะ มุมนี้มีขวดเยอะแยะ แต่ขวดนี้ไม่มีฟันนะคะ เป็นขวดเซ็กค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้วรุตาจะได้1 ยูโร 10 เซนต์หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 40 บาท แค่นั้นหรือเปล่า แต่ก็ยังมีหวังไปกันต่อเลยค่ะ 8 บาทค่ะวรุตาเจอ2ขวดค่ะ ชีวิตนี้ยังมีหวังค่ะ แล้วก็เขายังไม่ดื่มด้วยนะคะ อันนี้ยังเต็มอยู่เลยค่ะ ไปกันเลย ไปต่อเลยค่ะ ฝนตกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ฝนตกแล้วค่ะ อุ้ย วรุตาจะไปต่อยังไง ฝนตก ฝนตกแล้วค่ะ ไปไปลุย ทั้งลุยทั้งฝน ฝ่าลมฝ่าฝนกันไปค่ะ ไปกันเลย ไปกันต่อ เมื่อกี้3คนที่อยู่มุมโน้นนะคะ ฝนก็เริ่มตก เขาก็เลยทิ้งเบียร์เอาไว้ค่ะ วรุตาก็ต้องไปเอา ไปกันต่อเลยค่ะ เจออีก4ขวดค่ะ นี่ ขวดเบียร์เก็บเลยค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ ตกเยอะเลย บริเวณนี้ก็ยังเป็นริมแม่น้ำรวนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะแกะ นี่ เขาจะมีไฟฟ้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้าไว้ให้ด้วยนะคะ ไม่ให้แกะออกจากรั้วค่ะ ไปกันเลยฝนเริ่มลงเยอะแล้วค่ะ อันนี้อีกขวดนึงค่ะ 3 บาทค่ะ นี่ค่ะ อีก2ขวด 3 บาท 2 ขวดก็ 6 บาทแล้วค่ะ วันนี้วรุตาก็ไม่สิ้นหวังค่ะ วันนี้ชีวิตยังมีหวังค่ะ เดินต่อเลยค่ะ ท่ามกลางฝนตก ท่ามกลางทุ่งหญ้า วันนี้ ไม่รู้ว่าวรุตาจะได้เท่าไหร่ มุมนี้เดี๋ยวดูนะคะว่าจะมีไหม มีค่ะ มีอีกหนึ่งขวด นู่นค่ะ นู่นก็อีกขวดหนึ่งเห็นไหมคะ อยู่ในมุมมืดค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่คือ 3 บาท อันนี้ก็อีก 3 บาท ขวดนี้ขวดเหล้าไม่มีค่าขวดนะคะ อันนี้ก็ 3 บาทค่ะ เดี๋ยวไปดูมุมอื่นต่อ อันโน้นอีก 3 บาทค่ะ นี่ค่ะ อีก 3 บาท ดูต่อค่ะว่าจะมีอีกไหม วรุตาเจอเห็ดค่ะ เห็ดอยู่ใต้ต้นไม้นี่ค่ะ สวยจังเลย ไปกันเลยค่ะ ฝนตกมากแล้วค่ะ สงสัยวรุตาต้องเปียกแน่นอนเลยค่ะ ต้องรีบเดินกลับบ้านกันแล้วค่ะ นี่คือผลงานวันนี้ค่ะ ที่วรุตาได้นะคะ นี่ ฝนตกใส่ตัววรุตาแล้วค่ะ อุ๊ย วันนี้ ฝนฟ้าครึ้มมาแล้วค่ะ ต้องรีบเดินกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาขวดไปส่งแล้วก็เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วค่ะ กลับไปสภาพแบบนี้เดี๋ยวกลัวจะเป็นหวัดเหมือนกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าวรุตาจะได้สักเท่าไหร่ในวันนี้ ไปกันเลยค่ะ ฝนตกไม่มีอะไรคลุมหัว เอาถุงคลุมหัวค่ะ แล้วก็มีสายคล้องมือถือคล้องคออีก โอ้ย ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เจออีก 3 กระป๋อง โชคดีมากๆเลยค่ะ นี่ ไปเลยค่ะ เมื่อกี้วรุตาเจอขวดอีกค่ะ เจออีก 5 ขวด โอ้ย วันนี้คิดว่าจะโชคไม่ดีไม่ได้แล้วค่ะ ฝนก็ลง ขวดก็เจอ ไปกันเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวห้างจะปิดตอน 3 ทุ่ม วรุตาก็ต้องรีบเดินแล้วก็เอาขวดไปส่งค่ะ กล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าฟ้ามันครึ้มแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ถึงเวลาต้องรีบไปส่งแล้วค่ะ วรุตามีเวลาแค่ 30 นาที ไปส่งขวดก่อนที่ห้างจะปิดค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้ ผู้คนก็หายกันไปเกือบหมดแล้วค่ะ ไปค่ะ วรุตารีบแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันมีเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น เดี๋ยวห้างจะปิดแล้วค่ะ ลุ้นๆกันไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ก่อนจะถึงห้างแฟนเจอกระป๋องอีกหนึ่งกระป๋องค่ะ นู่นค่ะ ห้างที่เราจะไปนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Mal gucken, ob die Straße
Ja. มีคนจ่อรอกันเต็มเลยค่ะ มีเวลาเหลือแค่น้อยวรุตาจะทันไหมเนี่ย วรุตาได้3ยูโร19ค่ะ3ยูโร19ก็ตีว่าประมาณ100กว่าบาทค่ะ เดี๋ยวไปรับเงินกันเลยนะคะ ปกติถ้าเป็นเศษแบบนี้3ยูโร19นะคะ วรุตาก็จะเติมไปอีก1เซนเพื่อที่จะให้ครบเป็น3ยูโร20เซนค่ะ นี่ก็เตรียมไว้1เซนค่ะ รอเข้าแถวคนรอเข้าแถวเยอะเลยค่ะ ได้ตังค์แล้วค่ะ กลับบ้านกันเลยค่ะ3ยูโร20วันนี้ก็เลิกงานแล้วค่ะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย